ผมสวัสดีครับลุงพร้อม ครับเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูนะขอเป็นกำลังใจสำหรับคุณครูที่จะ ก้าวเดินไปสู่เส้นทางสายบริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบผู้อำนวยการโรงเรียนนะสอบผู้รองผู้อำนวยการโรงเรียนโชคดีโชคดีนะครับมาที่การประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความเห็นชอบนะครับในหลักเกณฑ์และวิธีการสอบคัดเลือกศึกษานิเทศนะครับเป็นเกณฑ์ใหม่ นะก็ลองดูว่าผู้ที่มี คุณสมบัติก็เป็นครูมาแล้วไม่น้อยกว่าสี่ปีนะสำหรับวุฒิปริญญาตรีส่วนจบปริญญาโทก็สองปีเท่านั้นเองนะฮะการออกข้อสอบก็จะเป็นการ กำหนดองค์ประกอบการประเมินตัวชี้วัดและคะแนนการประเมินนะให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นผู้ดำเนินการออกข้อสอบที่สำคัญที่สำคัญคุณครูครับการดำเนินการคัดเลือกต่อไปนี้นะครับให้อกคสเขตพื้นที่การศึกษาเป็นผู้ดำเนินการจัดสอบนะภาคกและภาคข ผู้ที่สอบผ่านก็จะต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะขึ้นบัญชีไว้สองปีอ้าวใครที่อยากจะเป็นศึกษานิเทศเตรียมพร้อมเลยนะครับมาที่ทางสปปนครพนมเขตหนึ่งโดยท่านมารุตอุปนิสากรนะครับแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดบอกว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับแจ้งหลักเกณฑ์ในการขออนุมัตินะอนุญาตเดินทางไปต่างประเทศ โดยใช้เงินงบประมาณของทางราชการและเงินนอกงบประมาณของทางราชการซึ่งถือว่าเป็นรายได้ของสถานศึกษาตามนโยบายของรัฐบาลในการนี้นะครับเพื่อความถูกต้องเป็นแนวปฏิบัติที่ชัดเจนนะสปปนครพนมเขตหนึ่งก็ได้ส่งเอกสารการใช้เงินนอกงบประมาณนะครับหรือว่ารายได้สถานศึกษาในการเดินทางไปต่างประเทศให้ทุกโรงเรียนได้ศึกษารายละเอียดเพื่อดำเนินการให้ถูกต้องนะครับวันอังคารที่ผ่านมาเจริญพรคำจารนำเสนอการสอบบรรจุครูผู้ช่วยกรณีพิเศษนะครับสพปนครพนมเขตหนึ่งนั้นนะครับมีทั้งหมดเก้าอัตรานะอัตราไหนนะครับเจริญพรคำจารได้นำเสนอไปแล้ววันนี้วันนี้นะครับสพปนครพนมเขตสองก็ได้ประกาศ รับสมัครคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการ ในตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีพิเศษเช่นเดียวกันนะครับก็รับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับไม่เว้นวันหยุดราชการเขตสองรับเยอะนะลูกหลานนะสิบสามอัตรา มีวิชาประถมศึกษาและเทคโนโลยีทางการศึกษาสองอัตรา คณิตศาสตร์หนึ่งอัตราคอมพิวเตอร์สองอัตราภาษาไทยหนึ่งอัตราวิทยาศาสตร์สองอัตราภาษาต่างประเทศหนึ่งอัตราและก็ ดนตรีศิลปะและการกีฬาหนึ่งอัตราอ้าวยังมีอีกนะครับสังคมศึกษาอีกสามอัตรานะครับช่วงนี้ลูกหลานแน่ไปเที่ยวไม่ได้อยากถ้าอยากเป็นครูนะมีนาก็สมัครอีกระดับทั่วไปทั่วประเทศนะครับ มาที่ทางสปปนครพนมเขต สองนะครับในเรื่องของการ แจ้งนะครับนำแจกใบแจ้งยอดเงินสมาชิกกบขประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกบขนะครับได้ขอความร่วมมือให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตสองนะครับได้นำแจกใบแจ้งยอด เงินสมาชิกกบขประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบการลดหย่อนภาษีเงินได้ ในการยื่นชำระภาษีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับดังนั้นสพปนครพนมเขตสองนะครับก็ให้โรงเรียนนะครับทุกโรงนะครับติดต่อขอรับใบแจ้งยอดเงินสมาชิกกบข ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับได้ที่กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์สพปนครพนมเขตสองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับข่าวบริการชุมชนบ้างนะครับท่านผู้ในการคารมเพียรภายลุนผู้ในการโรงเรียนบ้านพัฒทายนะครับเชิญชวนท่านที่เคารพรักร่วมงานรวมใจไทยโซ่นะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับจันทร์ที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่อบต.พัฒทายบุญเข้าจีบุญเข้าจีเริ่มแล้วนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ สิบสาม สิบสี่ กุมภาพันธ์บุญเข้าจีวัดสุภรารามศรีสงครามเชิญทุกท่านมาทำบุญบ้านดอนดูบ้านดอนดูกุตะไก้นี่ ทีมงานส่งข่าวมาบอกว่า ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับบุญเจดีย์ฉลองเจดีย์เก้ายอดวัดประดูวีรธรรมนะครับของหลวงพ่อแพงตาเขมิโยนะฮะปิดท้ายข่าววันนี้นะครับก็ยินดีกับความสำเร็จที่ถือว่าเป็นนักบริหารหนุ่มไฟแรงสุดยอดเลยนะครับท่านดรพิสุทธิ์กิตติศรีวรพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าอุเทนเสาร์นี้เสาร์นี้นะครับวันแห่งความรักสากลบอกว่าภาคเช้าจะเป็นการฉลองฉลองโรงเรียนพระราชทานนะที่โรงเรียนบ้านท่าอุเทนนะครับค่ำคืนก็มีงานสิทธิ์หกสิบเอ็ดปีคืนสู่เหย้าชาวเหลืองฟ้าเอาร่วมงานกันครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
เอาเวลาไง เพราะว่ามันตรงกับงานวันผู้ไทยโลกเนาะ อ่าถ้ายังไงก็ถ้าไม่มาก็จะส่งใจมาครับสำหรับบรรดาพี่น้องทางท่าอุเทนขอบคุณท่านอาจารย์นรนุชชัยพันธ์ครูอ้วนนะโรงเรียนบ้านน้อยนาเหนือครับที่ฝากของขวัญมาให้ได้รับแล้วเขาด้วยความขอบคุณยิ่งครับเนื่องในวันวันสำคัญอิตาพร้อมขอบพระคุณนะฮะที่มีหลายคนจำได้ อ่าถ้ายังไงยังไง อ่าในวันที่ สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนี่ยนะฮะ ทางเรือแม่น้ำโขงพาราไดซ์ครูซของเราซึ่งถือว่าเป็นที่นิยมมากในเวลานี้นะฮะบริการสำหรับท่านที่มีคู่รักหวานแหววเป็นกรณีพิเศษเลยนะฮะใครที่จะลงไปสวีทเป็นคู่เนี่ยครับปกติเราจะเสียค่าเรือเนี่ยคนละสองร้อยบาทเหลือคู่ละ สามร้อยบาทครับคู่ละสามร้อยบาทเรามีเครื่องดื่มอะไรต่างบริการจำหน่ายในเรือนะฮะถ้ายังไงใครต้องการที่จะไปทริปนี้นะครับทริปทัวร์นี้กับเรือแม่น้ำโขงพาราไดซ์ครูซของเราครับจอง บัตรล่วงหน้าได้ครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้าหรือว่าศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง หก เจ็ด สอง เก้าเรือจอดที่หน้าตลาดอินโดจีนออกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครึ่งนะครับ แต่ถ้าว่าต้องการ